สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชม Hino Mega นะครับ ตัวนี้เป็น Mega เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวสมอทองนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวนะครับ นานๆทีเราจะได้เจอ รถสวยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อ่า ช่วงนี้ Dear dump&truck อาจจะไม่ค่อยว่างนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันเลยนะครับ อ่า ตัวนี้สังเกตตรงไหน สังเกตกระจังหน้านะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ถ้าเป็น HINO Mega นะครับ กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ตรงนี้ไปแรปสีมานะครับท่านผู้ชมครับดูครับ อ่ะ แล้วก็สมอทองดูยังไง ดูตรงนี้นะครับนี่ครับ เป็นสีทอง มองยังไงคือสมอ มองสองฝั่งแล้วตัดครึ่งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนสมอนะครับ สมอเวลาเรือเขาโยนนะครับ โยนสมอเพื่อ เพื่อให้เรืออยู่กับฝั่งนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ เขาก็เลยเรียกสมอนะครับ อ่ะตัวนี้เป็น Hino Mega เอฟ เอ็ม นะครับ อ่า ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นเอ่อ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ถ้าเป็น Hino Mega นะครับ อ่า ผิดหรือถูกประการใด ถ้าท่านผู้ชม ทราบก็คอมเมนต์ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ผมว่าเป็นตัวท็อปของ Hino Mega นะครับ ก็คือตัวนี้คือรุ่นสุดท้ายนะครับ เอฟ เอ็ม สอง พี สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แล้วก็จะมาเป็นซีรีส์ห้าร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปชม กระทะล้อนะครับ นี่ครับ รถก็อาจจะเปื้อนๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ช่วงนี้ก็มี ฝนโปรยปลายนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ตัวนี้ก็เป็นกระทะ น่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับท่านผู้ชมครับดูครับ สวยนะครับกระทะ อ่า ตัวนี้แปลงมานะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ แปลง ใส่คานหน้ามาอีกหนึ่งคานนะครับ อ่า เป็นสองคานหน้า คันนี้เป็นรถพ่วง ยี่สิบสี่ ล้อนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อ่า เป็นดัมเกษตรนะครับ มีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับนี่ครับ <laughs> เจ้าหน้ายุ่ยนะครับ อ่ะ นี่ครับ กระทะเป็นกระทะชุบนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เงาตาแตกเลยนะครับ อ่าเรามาดูถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันนี้ผมว่าน่าจะประมาณสามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าดูนะครับอันนี้เขาเรียกล้อจักรนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเขาเรียกล้อจักร ตัวนี้ก็ยังเป็นดุมแปดน็อตนะครับนี่ อ่า รุ่นนี้ ตัว Hino Mega นะครับนี่ครับ เพลาข้างเขาก็จะ เป็นเอ่อเป็นรูปสัญลักษณ์ Hino เลยนะครับ เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ อ่าดูครับ แคสซีเขาค่อนข้างใหญ่นะครับดูครับ นี่ครับอ่า เดี๋ยวเรามาชมตัวแม่นะครับบั้นท้ายตัวแม่นะครับ อ่า เรามาชมตัวลูกกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวลูกก็จะเป็นลูกพ่วงสามคานนะครับ นี่ครับ สิบสองล้อหลังนะครับ อ่า รถก็ต่อมาจากอู่นี้นะครับ นี่ครับอ่า อู่ อ่า ตัวนี้เป็นกระทะเรเดียนทั้งหมดยี่สิบสี่เส้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอ่าไม่รวมยางอะไหล่นะครับ อ่า ดูราวกันหมาเขาครับ กันหมาก็ได้กันมอไซค์ก็ดีนะครับนี่ครับ อ่า โอ้ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับดูครับ อืมทำดีนะครับแบบนี้ครับดูครับ ปิดมิดชิดดี อ่าไม่ให้เห็นลูกหมากกับแหนบนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบั้นท้ายกันครับ นี่ เป็นเอ่อข้อเกษตรนะครับ ข้อค่อนข้างสูงนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ อ่า บั้นท้ายก็จะประมาณนี้นะครับความสวย อ่า ไฟก็ยังเป็นไฟแบบเก่าอยู่นะครับ ปกติรุ่นใหม่ๆตรงนี้เขาจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน เรื่อยๆนะครับ อ่า อ่า ตัวนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีรอย รอยปะนะครับนี่ครับ รอยเชื่อมปะนะครับการออกแบบคัสซีนะครับ อ่า จะเรียกคัสซีหรือแคสซีก็ได้นะครับ เรียกได้หลายแบบนะครับ อ่า เรามาชมตัวแม่กันต่อนะครับ โอ้นี่ไงครับ ดูครับ ผมว่าเมื่อก่อนตัวลูกน่าจะเป็น ขาสั้นนะครับหมายถึงว่า ต่อหางนะครับดูครับ นี่ครับ แล้วก็มาแปลงใส่นะครับดูครับนี่ครับ นี่ใส่ให้มันยาวขึ้นนะครับ ไม่ทราบว่า หน้าอ้อยสงสัยรากอ้อยแน่นอนครับ ปกติ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้กับตัวนี้ต้องประกบกันนะครับ ตัวนี้คือเสริมมานะครับนี่ ตัวนี้แต่อันนี้เขาเสริมถาวรเลยนะครับดูครับ คือใช้น็อตร้อยไม่พอใช้ระบบเชื่อม ออกเชื่อมต่อด้วยนะครับนี่ครับ อ่า ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า บังฝุ่นตัวแม่ก็เป็นเอ่อ ท้องช้างนะครับ ท้องช้างแบบน่ารักนะครับ นี่ครับไม่ได้อะไรมากมาย อ่า นี่ นี่ครับดูครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า หม้อลมนะครับถังลมนะครับแล้วก็ท่อ เป็นรูปตัวเอสนะครับ อ่า ขออนุญาตรีวิวรถหน่อยนะครับ ครับ พอดีเจ้าของรถ ไปกินข้าวนะครับ อ่าเพิ่ง สวนกับผมเมื่อสักครู่นะครับอ่า นี่ครับล้อก็ เป็นแบบนี้นะครับนี่ เสริมล้อนะครับนี่ครับ เสริมคานคู่หน้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แคสซีเขาใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเอ่อ แบบเต็มๆกันนะครับ อ่า นี่นะครับ สวยนะครับคันนี้ครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ